สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้
ในการหลอยนกเขาครับ
นะครับได้ยินข่าวร้ายนะครับวันนี้จะเป็นข่าวร้ายหรือว่าผิดพลาดเองนะครับก็
ไม่รู้จำไม่ได้มันเพราะว่าไม่ได้เปิดกรง
บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ
กรงไม่ได้เปิด
อ่าก็เอาสวัสดีว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงเห็น
หืม อากาศหนาว
โทรหาว่า
นก
อะไรหาย
นกหาย
ฮะ
นกมันหาย
นกหาย
อืมไม่รู้มันออกกรงหรือว่าคนขโมย
ใช่เหรอไม่ใช่คน ปล่อยเหรอหรือยังไงหรือไม่หรือลืมปิดกรง
ไม่รู้ ไม่โกไม่
ฮะ
ไอหัวหันไม่เคยเปิด มีแต่เท
เออนั่นแหละว่าจะถามว่าให้หัวอาหารได้เปิดกรงไหม
ไม่ไม่ได้เปิดได้เปิด
โอ้มีแต่เทข้างนอก
ตอนเช้า เราก็เห็นมันอยู่นะตอนเช้าก็เห็นมัน
เอา ยังไงเนาะทีนี้
ตื่นขึ้นมาไม่เห็นนกเลย
อ่า โอ้ ตัวไหนล่ะพ่อตัวไหนล่ะทีนี้
ไม่รู้มัน ไอ้ฟ้าใหม่นะ
ฟ้าใหม่
อืมไม่ใช่ตัว
เอ้าเป็นนั่นหรือยังเป็นนกที่
นะ นกต่อแล้วที่
อ่านกโอ้เป็นนกต่อแล้ว
เราได้พ่อเสียไป ปีหนึ่งแล้ว
เอาให้ไปทำไมแล้วอยู่นี่
ก็ขึ้นมาไง
อ๋อขึ้นมาโอ
เออเขาไป้เล่นเขาไม่มีคนดูเขาเลยบอกเอามาคืนมา
ครับก็เลย เอ่อเอามาเห็นวันไหนนี่ว่า มันหายวันไหนเมื่อวานหรือว่า
เมื่อ เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานใช่ไหม วันก่อนนั้นเห็นอยู่
เห็นอยู่เห็นเลย
อืม
พอเหยื่อมันกินอยู่เนาะ
ไหนล่ะกรงไหนล่ะพ่อ โอ้นั่นเหรอตัวริมนั้น
กรงของไอ้
ไหนล่ะไปดูหน่อยไม่ไม่ใช่เปิดกรงไปเหรอพ่อ
กรงของไอ้ฟ้าประทาน
ฮะ
กรงของไอ้ฟ้าประทานกรงเก่า
อ๋อ อ่ะ ยังไงล่ะทีนี้
ไม่รู้มันออก
แต่ว่าจริงๆครับพ่อไม่ได้ให้อาหารแบบเปิดกรงนะ
ไม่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 เคยไม่เคย
เออ กรงไม่ได้ร่วงไม่ได้อะไรใช่ไหมพ่อบัตร
ไม่อยู่อย่างนั้นแหละ
อืมเนี่ย ครับมาดู
ก็ยายก็อยู่บ้านเดี๋ยวก็ไม่เห็นใครมันออกยังไง
อ่าเวลาเพราะว่าแกก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยแหละครับพี่น้องครับ อ่าเอามาดูที่นี้ ไม่มีหักไม่มีอะไรหักอันที่หักก็ นั่นไว้อยู่นะครับก็ดามไว้อยู่รอยดามรอยอะไรไว้อยู่นะครับ
ไม่ออกมันออกไม่ได้หรอก
นะ
โอ้หอยไว้ผุนแหม
ครับครับ
่
ออกไม่ได้ออกไม่ได้แน่นอน นะครับเนาะ โอ้ยนะครับก็
ถ้ามันออกมันก็เจ๋งแต่ครับ
จนปัญญา ครับ
ใครอยากใครได้ก็เอาไปเถอะใครอยากได้ก็เอาไป
อ่า
ไม่ว่ากันแบ่งๆกันไป
ครับ เนาะ ก็
เนี่ย
ว่ากันไปใครนอกจะเข้ามา หมาที่นี่ก็ไม่ดูด้วยทีนี้
ต่อไป ต่อไปก็จะทำกรงนี่ไม่ให้มันออกเลย
นะ อืมเอ้าลืมถาม ลืมถามทำอะไรอยู่แล้วพ่อนี่
โอ้จะทำที่ใส่นกเนี่ยมัน
โอ
ออกของคนขโมยต่อเข้ามาใส่กรงเหล็กเลยใส่กรงเหล็กเลยมัน
้ลงทุนลงทุน อ่าเป็นกรงเหล็กเลย
ออกไม่ได้แล้ว อืม ใส่กุญแจเลย
ช่างซ่อมรถนะครับมาทำกรงเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมว่า
เออเรื่องสวยไม่ต้องพูดถึง
นะ
ต้องทำมันสวย
<laughs> เพราะว่าช่างซ่อมรถนี่ใจร้อนนะครับไหนล่ะไหนว่าทำเสร็จสองสามลูกแล้ว
บางที บางทีบางทีบางทีก็เหยียบทิ้งเลยล่ะ
<laughs> ช่างซ่อมรถนี่เป็นช่างที่ใจร้อน แล้วก็จะเป็นช่างที่รุนแรงนะครับ อ่า
ยังไม่ใส่ตูด
โอ้ โอ้เสริมเหล็กอย่างดีเลย
ทองเหลืองเหล็ก
นะครับ
ไม่ใช่
เหล็กกล้าอย่างดีเลยนะครับผมนี่
กล้าอย่างดีเหล็กน้ำพีด้วย
เหล็กน้ำผี <laughs>
อืม
พัดลมจากไหนเนาะนี่พัดลมนี่
อืมมาขโมยมาทุกอย่างของ
อ่ะ ขโมยมาเลยใช่ไหมนี่
ของที่บ้านบ้างบางทีมันก็ปวดออก
อ่าเห็นว่าขึ้นบ้านบ้านพักตำรวจแล้วป่ะ
ได้
<laughs> ไปขึ้นบ้านพักตำรวจได้ไง
ได้อันนี้มา
อ่าโอ้สวยสวยอยู่ครับ
มันอย่างเดียวก็สว
อ่า
ยคนเราทำไม่สวยต้องทำไม่สวยเลย
ต้องทำให้สวยเนาะ
อืม
อืม อ่าโอ้
นกมันเป็น
สุดยอดนี่อะไรอีกใบนึงใบหนึ่งใช่ไหม
อืม
โอ้โหอันนี้เสริมเป็นแบบ
มันหาไอ้ไอ้
สามอันนะครับ
หารูเล็กไอ้รูใหญ่ไม่มี
หมายถึงว่ายังไงหายรูใหญ่คือ
จะขายมันมีร้านเขาไม่มีเขาไม่ได้สั่งมา
อืม
เลยรูเล็กมา
ครับครับครับ
ต้องลงมาตลาดมี
โอ้โห
ต้องเจาะผ้าใหม่จะจะทำเอารูใหญ่มัน
เปลี่ยนเป็นช่างกรงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับนี่
โอ้ทำตั้งนานแล้ว
ฮะ
ตั้งนานแล้วขี้เกียจทำก็เลย
เหรอ
อืม
ทำเป็นแบบไม้ไผ่ได้ไหมนี่
ได้ทำไม่ไผ่ก็ได้
อ่า
แต่ที่เกียจเจาะรูรูเจาะเจาะรูไม่เข้ามันเจาะเอากันเลยมันนับไม่ถูก
โอ้ อ๋อหมายถึงว่าทำเป็นซี่ไม้ไผ่เนาะมันจะเสียเวลาเนาะแล้วก็
ได้อืม เสียเวลาเสียเวลา
มัดใส่ตรงนี้เนาะพ่อเนาะใช่ไหมเนาะอืม
อืม ก็มีอยู่เมื่อก่อนก็ทำอยู่หลายอันอยู่มัน
อ่า เพราะด้วยความขี้เกียจนี่เอง
หักบ้าง ก็ใช่แล้ว
อ่าโอ้ครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เซียนใหญ่ผมนะครับทำแล้วนะครับ โอ้แน่นหนาถาวรเอาอย่างนี้เหรอพ่อไม่ต้องใส่ตูดหรอก
มันใส่ก็ได้
ฮะ
งุมเลย
<laughs> เอาไม่ได้เคยได้ยินเราเซียนรุ่นเก่าเขาบอกว่านกมันจะไม่มุดออกข้างล่างนกมันจะไป
มันไม่ออกมันจะออกบนข้างบน
บินข้างบน เออนั่นแหละ เราก็ไม่ต้องใส่ตูดมันหรอก
อืมปล่อยมันเดินนั้นแหละ
ปล่อยอย่างนี้เลยแล้วก็เอาคอนใส่เลยนี่
อืม เห็นแต่ขนละขนยังไม่เห็นเลยล่ะ
<laughs> เออ เออ <laughs> ขนาดคนก็ยังไม่เห็นนะว่าเนาะ
อืม
เออ กำลังจะไปไหนเนี่ยพ่อ
โอ้ยว่าจะไป ใส่เบ็ดใส่ปลานี่แหละ
โอ้
รู้จะไปไหนไม่รู้
อันนี้คืออะไรนี่ หวกหวกหรือว่าลูกออสเนาะ
ลูกออด ลูกออด
นะครับหวกกบนะครับลูกออสกบ
คนไทยเขาเรียกเรียกออด
อ่าโอ้
ถ้าอีสานก็กบกบ
หวกกบนะครับเนาะ
นกกบ
เออปลาอะไรกินพ่อส่วนมาก
ปลาช่อนปลาตะเพียนอุ้ยปลา โอ้ยปลาพวกเนื้ออ่อนปลาอะไรอ่ะ
ปลาสวายเหรอ
ปลาสวายบ้างก็มี
ปลากดไหม
เออปลากดปลาเสียม
โอ
ปลาดุกปลาช่อนนี่แหละมันชอบอ่ะ
้ โอ้ปลาช่อนที่หนึ่งเลย
อืม
ถ้าเทียบกันคือปลาอะไรกินกินดีที่สุดคือปลาช่อน
ปลาช่อนกับปลาดุก
ปลาช่อนกับปลาดุกอ๋อเพราะว่ามันมีเยอะนะครับปลาช่อนกับปลาดุกนี่เยอะนะครับแต่ถ้าเป็นปลาพวกปลากดอะไรนี่ก็จะ
อืม ใช่ใช่ ปลากดก็อยู่ตามห้วยตามหนอง
เออนั่นแหละมันจะนั่นนิดนึง
บางทีขึ้นตามนาที่มีที่ มันจะอยู่ที่แถวไอ้
ครับ
มี หนองมีอะไร
อืมโอ้เบ็ดนะครับพี่น้องครับนี่แหละอุปกรณ์หากินเด้า <laughs> เอาแล้วพี่น้องครับ เบ็ดก็เป็นนะครับกรมทางหลวงอีกเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ทำไม่ได้มันหายหายขนาดหาย ก็ยัง
หายนี่หมายถึงว่าคนขโมยหรือว่าจำที่ตัวเองใส่ไม่ได้
หายอยู่ เอ้ยคนขโมยเอาบางทีปลาถูกมันก็เอาบางทีก็ถอดทิ้ง
โอ
อืมแต่คน
้นะครับ
พวกไอ้มักง่าย
โอ้โห
เอาปลาไม่เอาเอาแต่ปลาเบ็ดก็ไว้ให้เขาหน่อย
อ่า เบ็ดนะครับกรมทางหลวงเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
ขนาดนั้นขโมยก็ขโมย
<laughs>
วันหนึ่งไปวันนั้นเมื่อวานก่อนไปใส่เบ็ดเขาบอกว่า เรา ว่าเราขโมยปลาเขาเมื่อคืน
อืม
ไปด่ากัน
อ้าว โทษกันอีก
โทษเรา ว่า
โทษเราว่าเราขโมยปลาเขา
ว่าเราขโมยปลาเขา เราอยู่คนเดียวเพราะว่าคนอยู่ฝั่ง
โอ
ตื่นเช้ามาลงไปไม่รู้เรื่องเลย
้ย
นึกว่าคนพูดเล่นถามมาจริงอ่ะ
อ่า
ด่าเราก็สวนตอบเลย
โอ
ถ้าจะขโม้ยมาหาอะไรนานหากินแถวนี้กินจนโตป่านนี้แล้ว
เออ จะมาเบ็ด
ใครปุ่มใครปุ่ม
อืม เบ็ดก็เยอะอยู่ใช่ไหมพ่ออ่า
คนใครปุ่ม อืม
จะไปขโมยทำไมนะครับ
เอาทั้งวันก็หาก็คืนไม่ได้ปลาว่าสามตัวอยู่
เบ็ดนะ ขโมยแต่ปลา โอ้
ไม่เอาเลยเลย
โอ้ไม่ใช่หรอ
ก่อนจะพูดอะไรมันดูบ้างคนน่ะหากินในทั่วทิศแล้วเนี่ย
เอ อ ครับ ไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้น
ไม่ใช่นิสัยแบบนั้น
ครับอืม
อืม
แค่ ปลดออกจากเบ็ดกลัวมันเจ็บ
ปลดบอกจากเบ็ดเขาอืมกลัวมันหลุด
ใช่ไหมก็เลยเอาใส่ อ่า ของตัวเองไว้
กลัวมันหลุดไปงั้นแหละ
เออไม่เจอเจ้าของเก่าเขาก็เอากลับบ้าน
อืม
<laughs> โอ้ยมันก็อันเดิมแหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
แต่ แต่ว่าพูด แต่ว่าพูดมันดีๆหน่อยก่อนจะ ว่าคนน่ะ
อืม ครับอ้าว
รู้อยู่รู้ตัวอยู่ว่าใครน่ะ
ใช่ไหม ทีนี้
อืม
นกนี่ก็คือเป็นประเด็นนั่นแหละทีเนี้ยนะครับ คือนกหายแน่นอนแหละตอนเนี้ย นะครับ เอ๊ะ ใครจะมาเอานกค่ายนี่
รู้
นะ
ค่าย ขี้เกียจค่าย
เออ
โหดเหี้ยมมันยังเอาไปอยู่
โอ้ไปอยู่กับพ่อเสิร์ชนานไหมพ่อ
โอ้ยเป็นเกือบเป็นปีนู่นน่ะ
แล้วทำไมแกเอามาคืน
แกไม่มีไม่มีเวลาช่วงนั้นน่ะ
อ๋อไม่มีเวลาเล่น
อืม
ครับ
แต่ช่วงนั้นแกไม่มีเวลาแกเอาไปน่ะ
ครับ โอ
ก็เลยบอกแก้เลยบอกว่าเอาเอาคืนมามา ไว้
อืม ครับ เอาโอ้โห ครับ นี่คือถือว่า
เอามาจากพ่อเสือก็ไปได้เฉลยสาม
ถือว่า
ได้เฉลยสามตัว
ช่วงนี้นะครับนกแถวนี้เริ่มมีการลักขโมยกันนะครับ
ไม่รู้ไม่รู้จะเป็นอะไรก็ยังไม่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 
อ่าแต่ ยังไม่ฟันธงว่า
ฟันธง
เนาะ
อืมไม่ได้ฟันธงว่าใครขโมย
แต่ว่าที่เนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้อ่า
รู้ว่ามันไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดกรงอยู่แล้ว
เออ
อันนี้คือสำคัญนะครับ
ก็สงสัยตัวนี้แหละ
อ่า ถ้าเกิดตัวเองเปิดกรงนี่ไปโทษคนอื่นนี่ไม่ได้นะ
ก็ก็รู้ไม่ได้ไม่ได้อืม
ครับแต่นี่คือพ่อบัตรให้อาหารนี่คือไม่ได้
ไม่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 เลย
ไม่เคยเปิดกรงผมก็เคยเห็นอยู่ครับมีแต่เทเทเทลงเลย
ไม่เคยเปิดผมไม่เคยเปิดตัวเทเทอย่างเดียวเลย
นะครับ จะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า
น้ำน้ำก็เหมือนไหนมันแต่ว่า
ครับ
มันสงสัยนี่แหละ
อืม ครับนั่นแหละเนาะถ้า
เออถ้าออกไป
ถ้าเป็นอย่าง
ถ้ามันออกไปก็ธรรมดาก็ไม่เป็นไร
เออ ก็จบไปก็เป็นธรรมดาแหละครับเนาะถ้าเกิดมันมันหายนี่มันอาจจะมาหาอีกนะทีเนี้ย
ก็จบไป แต่มันมาอีกเลย
นะครับมันบอกไม่มันคือมันไม่แน่แล้วนะทีเนี้ย
อืมให้มาเลย
ถ้าเกิดเราปล่อยหรือว่ามันหลุดหรือว่ายังไง นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงนั้นนะ
มัน
นะครับแต่ถ้ามีขโมยขโจรนี่ก็คือยุ่งละทีเนี้ย
ปล่อย ได้ก็เอาไป
นะครับเนาะมันจะมาเอาบ่อยสิพ่อประเด็นมันนะ
มันมาเลย
อ่า
เอาถุงมาใส่ด้วย
เออ เอาละพี่น้องครับก็ ฝากนะครับอย่าไว้ประมาณนี้แหละครับเนาะเพราะว่า
ใครใครสนใจกรงก็ติดต่อมาไม่ไหม
โอ้สนใจกงเนาะ
อ่า
อ่าใบละเท่าไหร่ละพ่อนี่ขาย
แมวเท่าไหร่ค่าส่งรับเอาค่าขนส่งเอาไปออกตังเอง
นะ เอาออกตังเองค่าส่งอ่ะเออ
อืม
แล้วค่ากงเท่าไหร่ทีนี้
ค่ากงประมาณสัก
ค่ากงไม่มี
ค่ากงสักอะไรเนาะสักบาทนึงก็ได้สองบาทก็ได้
โอ้บาทสองบาท
อืม
เอาผมให้สามบาทตัวนี้ มีเหรียญสามบาทอยู่นี่
เอาไปเลย โอ้ย ค่าหัวหานก
<laughs> นะครับเออเอาละพี่น้องครับก็ ตีเป็น อ่า สองประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือตัวเองนี่แหละผิดที่ตัวเองอาจจะอะไรก็ได้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่ตีไว้ก็คืออาจจะเป็นขโมยก็ได้ครับนี่แหละตีไว้สองประเด็นก่อนนะไม่ฟันธงนะพ่อเนาะ
ไม่ได้ฟันธงไม่ได้ฟันธงใครทั้งนั้น
ยังไม่ฟันธงไม่ฟันธง ครับ อ่าไม่ได้บอกว่าคนนั้นมาขโมยคนนี้มาขโมย
มาว่าคนนี้มาไม่รู้เพราะเราไม่รู้
ครับเราไม่รู้แต่ว่าเราตีไว้เฉยๆเราตีประเด็นไว้
เออ แต่ว่าจะให้ว่ามัน
ครับ
ออกก็เรื่องของมันไป
เออ นะครับเนาะแต่ว่าดูกรงแล้วมันก็ไม่มีรอยอะไรเลยนะ
มันก็ไม่มีรอยอะไรก็
อ่าแต่แต่ว่ากรงร่วงก็ไม่ร่วง
ไม่ไม่มันอยู่เหมือนเดิม
ไม่ใช่ลมแรงนะพ่อบัตรเราก็มัน
ไม่อยู่เหมือนเดิม
ฮะ
ถ้าลมมันขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ละเมอมาปล่อยนกเหรอละเมอมา
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
<laughs> เอาละพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ <laughs> สำหรับผมกับพ่อบัตรนะครับไปก่อนครับว่าครับนี่เอาคู่ไหนว่าคู่ไหน
กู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